สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกันนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะกันจะบอกว่าทำไมกันถึงเลือกมาเป็นเซลล์ที่บริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ แน่นอนค่ะ การเลือกมาเป็นเซลล์ที่บริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีรถมากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์นะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะคะ จนถึงรถปีใหม่ๆนะคะ ปี 2019-2020 ก็มีนะคะ แน่นอนค่ะในเมื่อรถนะคะ มีหลากหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะ โอกาสการขายช่องทางการขายนะคะ ก็มีเยอะขึ้นนะคะ เหมือนกับลูกค้านะคะ ลูกค้าจะเลือกรถที่ไหนนะคะ การขอฝากไว้นะคะเพชรคาร์เซ็นเตอร์เลยค่ะ เพราะที่นี่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองสภาพดีนะคะ ว่าให้คุณลูกค้าเลือกมากมายหลายแบรนด์เลยค่ะ ค่ะวันนี้การจะมาบอกว่าการเป็นเซลล์รถมือสองนะคะ ซึ่งตัวกันเองนะคะ ก็เริ่มต้นใช้รถเป็นรถคันแรกของการก็เป็นรถมือสองเหมือนกันนะคะ ของบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองนะคะ เพราะเขาดูแลดีนะคะ มีบริการหลังการขายนานถึง 3 เดือนรับประกันอะไรทุกชิ้นนะคะ รับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนานถึง 6 เดือนเลยล่ะค่ะ การจะบอกว่าการเลือกใช้รถมือสองสภาพดีนะคะ แต่ราคาเบามากเหมือนกับน้อง Suzuki Celerio คันนี้นะคะ เมื่อก่อนน้องเคยเป็นมือหนึ่งป้ายแดงนะคะสงวนราคาก็จะอยู่ที่เกือบ 400,000 บาทเลยล่ะค่ะแต่ตอนนี้นะคะคันนี้นะคะ สภาพป้ายแดงสุดๆนะคะ แล้วก็เหลือราคาอยู่ที่ 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ไปชมความสวยของคันนี้เลยค่ะ ค่ะการจะบอกว่านะคะ การที่คนเรานะคะมีรถคันแรกนะคะ อย่าลืมเลยนะคะรถคันแรกของคุณนะคะ การขอฝากเพชรคาร์เซ็นเตอร์ไว้ในอ้อมใจด้วยละกันนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Celerio คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2018 นะคะ ไมล์น้อยนะคะ แล้วสำหรับคันนี้นะคะ เราได้แต่งแม็กไว้ให้แล้วนะคะ ค่างวดอยู่ที่ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวกันเองนะคะ ภูมิใจมากๆนะคะสำหรับการขับรถมือสองเพราะว่า มันจะทำให้เรานะคะสบายกระเป๋าไปได้เยอะเลยล่ะค่ะ แล้วเจ้าคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆทำให้การจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย จะบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรื่องการเติมน้ำมันนะคะ แถมยังเหลือตังค์ไปช็อปอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กันก็จะฝากไว้นะคะสำหรับรถมือสองสภาพดีของเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดมาหากันได้นะคะ ที่สาขา2หน้ามอราชภัฏเลยค่ะ วันนี้กันไปแล้วนะ